แล้วน้ำเข้า
ครับอาจารย์
ก็มาถ่าย อาจารย์เห็นนั่นเนี่ยไปสร้างเขื่อนที่นี่
อ๋อ
เกิดเพราะน้ำ จากบ้าน
วันนี้มาเขื่อนขุนด่านปราการชลกับอาจารย์ขาวครับ เลยแวะมาที่สันเขื่อนหน่อย เพราะว่าอาจารย์ขาวนัดใครบางคนไว้ แต่ว่า อาจารย์นัดสาวๆไว้ แต่เขากลับไปแล้วใช่ไหมอาจารย์ ที่สันเขื่อน โอ้โห อลังการมากครับทุกคนวิวสวยมาก นานๆมาทีนึง
ไม่เหมือนอยุธยาพร้อมน้ำมาแล้ว
อาจารย์พื้นที่ แถบนี้นี่ถ้าท่วมท่วมที่ไหนครับหากน้ำเนี่ยเต็มพื้นที่เนี่ย
เต็มเลยครับในขอบประตูน้ำนะครับตรงแพไปทางขวานั่น สี่บานนั้นเป็นขอบระดับสปริงเวย์ครับจะปล่อยน้ำออกครับ
ครับ
เขื่อนจะรับได้ขนาดนั้นซูมเข้าไปครับคุณนนท์ซูมเข้าไป 105 เมตรครับจากพื้นทะเล ลุงนนท์รู้ไหมนะเขื่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้าง
ครับ
เดิมเข้าในซอกเขานะครับจะเป็นฝายน้ำล้นปี 2520 ครับท่านพระราชทานเป็นฝายน้ำล้น
ครับ
เพื่อกั้นลำน้ำเส้นนี้มาจากเหวนรก
ครับ
เหวนรกอยู่ไหนอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อันนี้เป็นส่วนด้านหน้าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นลำน้ำจากเหวนรก
ครับ
ในสมัยเมื่อปีก่อนปี 2530 นั้นมีโครงการสำรวจที่จะทำ เขื่อนหนองงูเหลือม
ครับ
อยู่ด้านในนั่นครับแต่ว่ามันจะเป็นการรบกวนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ส่ง ขีดแผนที่ตรงนี้เลย
ครับ
หน้าเขาตรงนี้ก็เป็นยอดเขานะครับที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เทคโนโลยีทางด้านการอัดปูนซีเมนต์แล้วก็ใช้ยอดเขาสองฝั่งเนี่ยกั้น ความยาวเขื่อนผมไม่แน่ใจนะว่ากี่กิโลประมาณ2 กิโลเมตร
จากนี้ที่มองเห็นด้วยนะ
ครับจากฝั่งนู้นนะครับ
2 กิโลเลย
ครับครับ ใช้ระบบอัดหินแล้วก็ คือรื้อ ขุดฐานรากลงไปเพราะว่าทางการวิจัยทางธรณีแล้วเนี่ยโครงสร้างของดินที่เนี่ยมันมีหินปูนอยู่ ก็มีการตัดไม้มีการประมูลตัดไม่ให้ต้นไม้มันเน่าฮะ คือสมัยผมหนุ่มๆเนี่ย จะมี โครงการชลประทานอยู่หลังซอกเขานะครับเป็นฝายกั้นข้างในฮะใกล้แค่น้ำล้น
ครับ อ๋อ
แต่เพื่อการชลประทานและอนาคตของประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของระบบชลประทาน อนาคตเนี่ยนะครับคนกรุงเทพจะใช้น้ำจากเขื่อนนี้
ครับ
ในการทำน้ำประปา แต่เขื่อนนี้เพื่อโครงการชลประทานเพราะว่า เพื่อรองรับน้ำให้กับพี่น้องด้านล่าง
ครับ
แม่น้ำนครนายกเนี่ยใช้ในเรื่องของการทำกสิกรรมทำไร่นำนาทำสวน ต้องเรียนว่าโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงสร้าง เขื่อน ขุนด่านปราการชลสร้างฝายน้ำล้นไว้ เป็นเขื่อนขนาดย่อมนะฮะอยู่หลังโรงเรียนในร้อยจปรอะไรทางด้านนู้นซึ่งลุงนนท์เคยมานั่นแหละ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ผลพลอยได้ก็คือเป็นสหกรณ์ ทำเรือเพื่อการท่องเที่ยวให้ทุกคนล่องเข้าไปอยู่ด้านในหลังเขา
อ๋อนี่เขาทำในลักษณะของสหกรณ์
สหกรณ์ฮะสหกรณ์เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับ
อ๋อ ครับ
เจ้าหน้าที่นี่แหละเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วเวลาช้างมาอาจารย์
เฮ้ยจะ
คืองี้อันนี้เป็นส่วนมุมนึง ช้างก็อยู่หลังเขานั่นแหละ
เขาอยู่หลังเขานู้น
แต่ว่างี้เทือกเขาเนี้ยมันจะด้านซ้ายมือผมจะเป็นน้ำตกนางรองก็เลยไปน้ำตกสาริกาเลยน้ำตกสาริกาก็จะเป็น มันจะเป็นหน้าเขากว้างเนี่ยลุงนนท์นึกออกไหม
ครับ
พอเลยไปด้านโน้นก็จะไปจังหวัดปราจีนเขาอีโต้ ช้างมันเดินไปเดินมาได้
อืม
แต่เนื่องจากตอนนี้ธรรมชาติมันเป็นไงบ้างลุงนนท์
อ๋อ
ครับ
มีสวนผลไม้หลากหลาย นอกจากอยู่ในป่ามีหญ้าแล้วข้างล่างยังมี ทุเรียนขนุนโอ้ยผลไม้ซึ่งตอนนี้เกษตรกรปลูกรองรับเขาก็เลยขอมาเที่ยวขอมาเที่ยว
ช้าง คือ ช้างนี่เข้าใจผิด
ไม่เข้าใจผิด มีของแซ่บ
ก็นั่นแหละเข้าใจผิดคิดว่าปลูกให้เขา
แต่ก่อนพ่อของพ่อปู่ของปู่เคยเดินมาเนาะ
<laughs> คิดว่าปลูกทุเรียนปลูกพืชผักผลไม้ไว้ให้ช้าง ทำให้ช้างเข้าใจผิดคิดว่าปลูกไว้ให้เขาเขาก็ลงมากิน เออ พี่น้องชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรก็ไม่รู้เรื่องเออ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องคนละยุคคนละสมัยคนละวัยคนละเวลา ธรรมชาติวิทยาบนเขาก็เปลี่ยนไปยามหน้าแล้งแล้ง
ครับ
ตรงนี้มีน้ำ ช้างเขาได้กินน้ำก็มาเที่ยวกินน้ำมาหากินผลไม้
ครับ
นั่นแหละผมพูดสั้นๆว่า บริบทมันเปลี่ยนไปช้างเขาก็ปรับไปเปลี่ยนไป
ถ้าแบบนี้ก็สามารถบอกพี่น้อง FC พี่น้องประชาชน คนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกพื้นที่จังหวัดปทุมธานีบางส่วนเนี่ยบอกว่าไม่ต้องกังวลน้ำไม่ท่วมแน่
ไม่ใช่ไม่ท่วมคนละเรื่อง แม่น้ำนครนายกยังรองรับน้ำได้
ครับ
พอระบายไปก็ไปช่วยในการผลักดันน้ำเค็ม
ครับ
ซึ่งตอนนี้คนนครนายกเนี่ยเขาเลี้ยงกุ้งปูปลาในอำเภอปากพลีอำเภอองครักษ์เยอะ
ครับ
จังหวัดปราจีนก็มีเขื่อนมาจากทางกบินทร์บุรีเขาเรียกระบบการชลประทาน
ครับ อ๋อ
ก็จะมีประตูน้ำส่วนหนึ่งก็ดันน้ำไปหล่อเลี้ยงคลองรังสิตประยูรศักดิ์นี่แหละ
ครับ ประมาณนั้น
แต่ตอนนี้เกษตรกรเราทำนามากขึ้น
ครับ
ทำนาปางปีละ2 ครั้ง3 ครั้งแล้วก็ประชากรมากขึ้นเพื่อ เอาง่ายๆอนาคตเขื่อนนี้ก็จะไปช่วย
ครับ
ให้พี่น้องที่อยู่คลอง1 2 3 4มีน้ำใช้เพื่อไปทำน้ำประปาด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ทำไร่ทำนาด้วย เป็นการเชื่อมโยงครับเพราะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเห็นโครงการนี้ กว้างไกลแหมอยากให้ลุงนนท์ไปอยู่หน้าเขื่อนโน่นจะเห็นเมืองนครนายกนู้น
เรือ
สารกลางโน่นเห็นที่เห็น
มองเห็นด้วย ไม่เห็นปลาเลยในน้ำ
ลุงนนท์ต้องมุดลงไปในน้ำสิไป
ไปต่อ
มาถาม ปิดไมค์พอแล้ว ไม่เดี๋ยวไปคุยเรือแล้วผมเติมให้คนนายกผมรู้กำลัง
เดินทางต่อครับแวะมาชมวิวที่ เขื่อนขุนด่านหน่อยนึง เดี๋ยววันนี้เรามาทำภารกิจอะไรกันรอติดตาม
เงียบๆมันจะมานะ
แล้วก็ไปที่ อ๋อรูปปั้นช้าง
ฮะโอ้โห
ใหญ่มากเลย ใหญ่เนาะ
โอ้โหมา
อ๋อใหญ่มากครับทุกคน
ใหญ่มานะ
ตาการเลย
ใช่ไหม โอ้เอาสาธุสาธุเอา ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งใหญ่เหมือนช้าง
ใช่
นะครับก็วันนี้ มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาจังหวัดนครนายกมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเนาะ
ครับ
นะครับจากนั้น ก็แวะมาที่ร้านอาหารใช่ไหม
ครับ
ร้านอะไร ดงช้างคาเฟ่
ดงช้างคาเฟ่
น่าจะช้างเยอะเพราะว่านี่โอ้โหเบอร์เริ่มเลยนะ
ใหญ่มาก
เบอร์เริ่มเลย สุดยอดสุดยอด
ใหญ่มากครับลุง
ใช่ใช่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ใหญ่จริงๆครับทุกคนครับ